สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้าง ได้ทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ ก่อนปิดเรียนคุณครูนิดได้สอนชนิดของคำไปแล้วสองเรื่อง คือคำนามและคำสรรพนาม ส่วนวันนี้คุณครูนิดจะพานักเรียนรู้จักเรื่องของคำกริยาค่ะ คุณครูนิดอยากให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องของคำกริยา ตั้งใจดูแล้วก็ศึกษาให้เข้าใจนะคะ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน เราได้เรียนบทเรียนกันไปแล้วถึง 2 บทเรียนนะคะ ครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ 3 ที่ 4 ต่อไป นักเรียนลองดูนะคะว่าเนื้อหามีความต่างกันอย่างไร ศึกษาเนื้อหาในคลิปให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดส่งครูทุกครั้งนะคะ
คำกริยา สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับภาษาทันสมัยในเทคโนโลยีกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับคำกริยากันบ้างนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนพร้อมๆ กับวินและเพื่อนๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ก่อนที่เราจะมาเริ่มบทเรียนกันในวันนี้ มีใครรู้บ้างคะ ว่าคำกริยาคืออะไร
ผมครับคำกริยาก็คือคำที่บอกอาการครับ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากจะมีหน้าที่เป็นคำบอกอาการแล้ว ยังมีหน้าที่บอกสถานภาพของคน สัตว์ พืช และสิ่งของเครื่องใช้อีกด้วยค่ะ เช่นคำว่ายิ้ม วิ่ง ล้ม กิน ตี แล้วมีใครรู้บ้างคะ ว่าคำเหล่านี้เป็นคำกริยาบอกอะไร เป็นคำกริยาบอกอาการค่ะ นอกจากจะมีคำกริยาบอกอาการแล้ว ก็ยังมีคำกริยาบอกสภาพอีกด้วย ไหนมีใครช่วยยกตัวอย่างให้ครูได้บ้างไหมคะ หนูค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะจอย คำว่าอ้วน ผอม ฉลาด โง่ เก่า และใหม่ค่ะ เก่งมากค่ะจอย นอกจากนี้แล้วคำกริยาก็สามารถแบ่งได้อีกนะคะ
แบ่งเป็นอะไรได้อีกครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูตัวอย่างดีกว่าค่ะ กริยาประเภทแรก คือกริยาอากรรม ซึ่งเป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมตามหลังก็ได้ใจความค่ะ เช่นประโยคที่ว่าภูเขาถล่มเมื่อวานนี้ ในประโยคนี้มีคำว่าถล่มเป็นกริยาอากรรมค่ะ เรามาดูกันอีกประโยคนะคะ นักกีฬาวิ่งรอบสนาม แล้วมีใครรู้บ้างคะ ว่าประโยคนี้มีคำอะไรเป็นกริยาอกรรม คำว่า วิ่งค่ะ ใช่แล้วค่ะ
พักกันสักครู่แล้วค่อยกลับมาดูคำกริยากันต่อนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้วก็กดปุ่มด้านล่างนี้เลยครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
คำกริยาต่อมาก็คือคำกริยาสกรรม ซึ่งคำกริยาประเภทนี้จะต้องมีกรรมตามหลังจึงจะได้ใจความสมบูรณ์ค่ะ คุณครูช่วยยกตัวอย่างให้ดูหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนี้กันนะคะ คุณยายเย็บกระทง ในประโยคนี้มีคำว่าเย็บ เป็นคำกริยา และมีคำว่ากระทง เป็นกรรมค่ะ ประโยคต่อมาก็คือ ช่างสลักกาบกล้วยให้เป็นลวดลาย ในประโยคนี้มีคำว่าสลัก เป็นคำกริยา และมีคำว่ากาบกล้วย เป็นกรรมค่ะ และสุดท้ายคือคำกริยาต้องเติมเต็ม เป็นคำที่มีคำว่า เหมือน เป็น คือ เป็นคำกริยาที่ต้องมีคำนามหรือคำสรรพนาม ซึ่งทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มตามหลังเสมอค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เขาชอบรับประทานอาหารเหมือนฉัน ในประโยคนี้มีคำว่าเหมือน เป็นคำกริยาค่ะ ประโยคต่อมาคือ ข้าวเป็นอาหารของคนไทย ในประโยคนี้มีคำว่าอะไรเป็นคำกริยาคะ คำว่าเป็นค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วมีใครช่วยครูแต่งประโยคคำกริยาต้องเติมเต็มได้บ้างคะ ปุ๊กค่ะ ปุ๊กจะแต่งว่า เชื่อกันว่า ไม้มงคลคือพืชที่นำความเจริญมาให้ผู้ปลูกค่ะ ซึ่งในประโยคนี้มีคำว่าคือ เป็นคำกริยาค่ะ
รู้จักกับคำกริยากันไปแล้ว เราไปพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะครับ เรามาร่วมแสดงความคิดเห็นกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ในชีวิตประจำวันของน้องๆ มีการใช้คำกริยาอย่างไรบ้างครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำกริยากันนะครับ สุนัขของแอนวิ่งอยู่ในสวน วิ่งเป็นคำกริยา ออยกินขนมใส่ไส้ กินเป็นคำกริยา คุณตานอนอยู่ตรงชานบ้าน นอนเป็นคำกริยา วินัยชอบไปขี่ม้ากับพ่อ ขี่เป็นคำกริยา และก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ หมดเวลากันอีกแล้วนะครับน้องๆ เอาไว้คาบหน้าเรามารู้จักกับคำวิเศษกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่ครูนิดให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอเรื่องคำกริยาแล้ว คุณครูนิดมีใบงานทั้งหมด2ตอนให้เด็กๆได้ทำนะคะ ตอนที่1ให้เด็กๆขีดเส้นใต้คำกริยา โดยใช้ปากกาแดงขีดเส้นใต้คำนะคะ ส่วนตอนที่2ให้เด็กๆหาคำกริยามาเติมในช่องว่างในสำนวน ทั้งหมดจำนวน 15 ข้อ คุณครูนิดอนุญาตให้เด็กๆหาคำตอบได้ในพจนานุกรมค่ะและก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนการส่งงาน ถ้าเด็กๆคนไหนที่ส่งงานคุณครูนิด คุณครูนิดก็จะให้ 10 คะแนนในแต่ละครั้งที่ส่งงานนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอในครั้งหน้า คุณครูนิดจะมาอธิบายเรื่องของคำกริยาเพิ่มเติม เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น ส่วนวันนี้ครูนิดขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ